โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับ DGCTV นะครับผม ก็วันนี้ก็มีน้องคนหนึ่งก็มาทำด้วยปะ <laughs> ไม่รู้ก็วาร์ปมา <laughs> โอเคครับผมก็จะมาทำคลิปนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาพูดคุยกันเรื่องอัปเดตที่กำลังจะมานะครับผม หรือว่าใครไปที่ผมลงคลิปไปเมื่อประมาณ ตอนไหนวะ <laughs> ดูแป๊บ โอเค ก็ลงคลิปไปเมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้ว ก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงอัปเดตนะผม อัปเดตของมันนี่แหละ ก็มันมีทางเกมนะผมได้ปล่อยรูปสัตว์เลี้ยงมาหนึ่งตัวนะผมก็คือตัวอะไรอ่ะ ผมให้ทาย ไม่ใช่มังกรด้วย แล้วไม่ใช่ตัวที่ผมเดาด้วย มันคือนกฟีนิกซ์ทุกคน ใช่ มันคือเจ้านกฟีนิกซ์ มันคือนกฟีนิกซ์ <laughs> ทุกคนดูคนแอบดิ <laughs> โอเค มันคือนกฟีนิกซ์นะทุกคน มันคือนกฟีนิกซ์ โอเค มันคือเจ้านกฟีนิกซ์แหละ ห้องนี้ก็คนไทยเยอะพอสมควรเลยนะ คนไทยเต็มเลย โอเค มันคือเจ้านกฟีนิกซ์ทุกคน เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะ ผมขึ้นให้ ขึ้นวิดีโอของนกให้ทางซ้ายของหน้าจอแล้วกันนะ มันคือเจ้านกฟีนิกซ์นะครับทุกคน ของไม่มีเลย <laughs> มันคือเจ้านกฟีนิกซ์ เป็นนกฟีนิกซ์ เป็นส้มแดง เป็นเจ้านกฟีนิกซ์นะทุกคน มันเป็นนกฟีนิกซ์ มันคือนกฟีนิกซ์ ใช่ มันคือนกฟีนิกซ์ <laughs> ท่องทำไมเนี่ย โอเคครับ มันคือนกฟีนิกซ์อ่ะ สำหรับรูปเกมก็ปล่อยมาเท่านี้ครับ สำหรับตัวต่อไปก็ดูอะไร มันคือตัวอะไรครับผม สำหรับตอนนี้ทุกคนก็น่าจะควรดองตังไว้แล้วนะ ก็ไข่ก็น่าจะใกล้เข้ามาถึงทุกๆวันแล้วที่ไข่ที่กำลังจะมาแล้วผมก็ ใครกระโดดผ่านอ่ะ <laughs> มันก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะ สำหรับอัปเดตที่กำลังจะมาครับผม ตอนนี้ผมก็ตื่นเต้นมากเลย รู้ว่ามีนกฟีนิกซ์ผมก็ตื่นเต้นแล้วนะทุกคน ส่วนตัวก็เป็นพวกชอบนกไฟนกอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะ ส่วนตัวผมชอบพวกนี้อยู่แล้ว แล้วก็มาแบบนี้ก็ อยากได้มากทุกคน ขอให้เป็นระดับ Legendary ก็พอนะครับผม <laughs> อยากให้มันเป็นระดับ Legendary ทุกคน ถ้าเป็นระดับ Legendary จะดีมากนะ น่าจะ Legendary ไหมอะ ถ้ามาแบบเนี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกัน ทุกคนก็ต้องรอคาดเดาอีกทีแล้วกันนะ ว่าจะเป็นระดับอะไรนะผมที่จะมานะ แล้วผมแบบว่า น่า <laughs> จะเป็น นกฟีนิกซ์แหละ นกฟีนิกซ์แบบ ถ้านีออนผมว่าตรงปีก ปลายปีกน่าจะเรืองแสงไหมอะ ถ้าเรืองแสงเป็นแสงสีส้มอะ เท่มาก <laughs> ถ้าเป็นเมกาก็น่าจะสวยอยู่แล้วนะ สำหรับนกฟีนิกซ์ผมเดาดูแล้วนะครับผม สำหรับเกมก็ปล่อยมาประมาณนี้นะ สำหรับรูปอะ สำหรับไอ้มังกรก็จะเขียนว่าอะไรทุกอย่างนะ เกิดใหม่จากเท่าฐาน แบบด้านบนที่เขาเขียนไว้ทีแรกนะ ผมก็ไปแปลมา ก็น่าจะประมาณนี้ครับ อัปเดตที่เข้ามานะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ผมมาคุยเรื่องอัปเดตนะ เราก็โม้กันนิดหนึ่งแล้วกัน <laughs> มันก็รออัปเดตอะครับ เราแบบผมรอแบบยาวนานมากทุกคน ผมรอแบบยาวนานมากเลยทุกคน สำหรับอัปเดตที่จะมารอบเนี้ย ผมรอแบบยาวนานมากเว้ย มันแบบ ไม่ผิดหวังกับการลองจริงๆนะ สำหรับออกมาเป็นนกฟีนิกซ์เนี่ย ผมไม่ผิดหวังเลย มาเป็นนกฟีนิกซ์แบบเนี้ย ผมประกาศทุกคนสำหรับอีกเกมหนึ่งที่ผมกำลังจะทำด้วยนะกำลังทำควบคู่ไปกับ Roblox คือเกมอะไรให้ทายครับ มันเป็นเกมใน LINE ทุกคนชื่อว่าเกม Line Ranger นะ ตอนนี้ผมกำลังจะทำควบคู่กับเกม Roblox ไปแล้วกันนะ ส่วนตัวเป็นคนชอบเกมที่แบบว่าสุ่มของอะไรพวกนี้นะ ก็เกม Line Ranger ก็น่าจะ เนี่ยตรงเกมหนึ่งอะสำหรับ Line Ranger ผมเล่นนานมันก็เล่นนานนะ ตอนนี้ก็กำลังปั้นรหัสอยู่ <laughs> กำลังปั้นรหัสอยู่ก็ทำคลิปนี่แหละครับ ก็น่าจะรอตอนธาตุมืดของมันมาแล้วกันนะสำหรับใครที่เล่น Line Ranger ก็ ไม่น่าจะมีมั้ง มีใครเล่น Line Ranger ไหมถ้ามีคอมเมนต์หน่อยครับสำหรับเกม Line Ranger ของเรานะครับผมก็ ถ้าใครเล่นก็ขอลองคอมเมนต์ดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มาคุยกันเรื่องอัปเดตนิดหนึ่งละกันนะ ก็มา เรื่องฟีนิกซ์อะ ทุกคนผมจะลองแบบว่าห้องนี้มันคนไทยเยอะใช่ไหม ผมจะลองแบบว่า ไปฝากช่องพวกเขาดิ ทุกคนในคลิปนี้อาจจะติดคลิปก็หมดเลยแล้วกันนะผมจะลองไปฝากช่องกันดูครับว่าเขาจะทำยังไงเมื่อเจอผมเขาจะรับฝากช่องหรือว่าไม่รับฝาก เดี๋ยวลองไปดูกันหรือว่าจะโดนว่าเอ้ยมึงฝากช่องอะไรหรือเปล่าดูกันดีกว่าทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะทำการไปที่สวนสาธารณะกลางแล้วกันนะเขาน่าจะอยู่สวนกลางกันปะไม่รู้ผมก็ไม่รู้เดี๋ยวผมไปดูกันดีกว่าทุกคนปะเดี๋ยวผมการ teleport ไปก่อนละกันนะครับผม เฮ้ยคนไทยอยู่ไหนหมดอะทุกคนเฮ้ยขอคุยกันเขาอยู่ไหนอะ เฮ้ยเขาอยู่ไหนกันนะมีคนไทยนะแต่ว่ามันอยู่ไหนกันหมดอะ เอ้ยคนนี้อยู่ในเซิร์ฟนี่นี่ลอง teleport ไปหาคนนี้แล้วกัน อ๋อคนนี้อยู่นี่เหรออ๋อคนไทยอยู่ไหนหมดอะ <laughs> ลองถามกันสักพักแล้วกันนะว่าคนไทยอยู่ไหนหมดอะ ลองกัน แกล้งเขาแล้วกันนะโอเคจะลองทำการฝากช่องแล้วดิเขาจะพูดอะไรอ่ะ สวัสดีครับโอเคสวัสดีครับ โอเคครับเขาได้ทำการหนีผมไปที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> โอเคครับวันนี้ก็หนีครับผมโอเคเขาแค่หวัดดีเขาก็เดินหนีกันแล้วนะแค่หวัดดีเขาก็เดินหนีแล้วอะครับทุกคน <laughs> โอเคไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวแบบนี่ใครอะน้องโฟกัสใช่ไหมอะมังกรน้ำจืด <laughs> โอเคโฟกัสใช่ไหมใช่ไหมไม่ใช่ใครหรอ เอ้ยไม่ใช่โฟกัสแล้วนี่ใครอะ เฮ้ยใครหรอคนไทยแน่เลย โอเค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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนึกว่าน้องโฟกัสนะที่เห็นน้องโฟกัสทักมาใช่ไหมนึกว่าจะเข้ามาในเกมโอเคมังกรน้ำจืดมาแทน เดี๋ยวทำการหาคนไทยแล้วก็มาทำการ คุยกับเขากันนะโอเคเราก็ดูหาคนนี้เลย ดูหาคนนี้เลยโอเคลองสวัสดีเขาไปกันนะทุกคน คนไทยเริ่มหายไปแล้วนะ <laughs> คนไทยเริ่มหายแล้วโอเคสวัสดีครับโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ดีโอเคเขาดีกลับนะ อยากมีพ่อแม่อะไร <laughs> อยากมีพ่อแม่เฉยเลยโอเคนะเดี๋ยวทำการ ฝากช่องผมก่อนนะฝากช่องได้ไหมครับ โอเค เฮ้ยมีน้องหมึกด้วยโอเคดูดิ ไม่ได้โอเคคนแรกก็ไม่ได้นะครับผมเขาก็บอกไม่ได้โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับผมโอเคโอเคโอเค โอเคไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ไม่ได้ว่านะโอเค ได้ไหมโอเคครับคืออะไรอะผมงง <laughs> งง ชื่อช่องอ๋อโอเคครับผมชื่อช่องว่าDGCTV โอเคเขาน่าจะเป็นมุกใช่ไหม <laughs> ก็แบบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะบอกรอบที่2นะทุกคน <laughs> แล้วคลิปหน้าใครอยากทำอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะผมก็ ไม่มีอะไรแล้วก็ ให้ลองให้คนนี้ปิดคลิปดีไหมปิด คลิปให้ทีครับน้องนีโม่หล่อท่อ ฮะ น้องนีโม่หล่อท่อ โอ้ไม่เข้า Family อย่าเพิ่ง add Family ผมมา <laughs> น้องนีโม่หล่อท่อ โอเคโอเคโอเคสำหรับการปิดคลิปก็คือน้องนีโม่หล่อท่อท่อท่อ <laughs> น้องนีโม่หล่อท่อสำหรับการปิดคลิปของเราวันนี้ <coughs> ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะสำหรับคลิปหน้าใครมีอะไรก็คอมเมนต์เลยนะไปแล้วครับบ๊ายบาย